ดงอากาศยาน ครองความเป็นหนึ่งในสนามรบจำลอง และกลายเป็นประเด็นร้อนในประเทศไทยในตอนนี้ นั่นก็คือการมาถึงของเครื่องบินขับไล่ล่องหนรุ่น F35 Lightning II เมื่อไม่นานมานี้มีข่าวว่าประเทศสหรัฐอเมริกากำลังจะส่งมอบเครื่องบินรบล้ำสมัยรุ่นนี้จำนวน 10 ลำให้กับกองทัพอากาศไทย ซึ่งเป็นข่าวที่สร้างกระแสทั้งในแวดวงทหาร การเมืองและเศรษฐกิจหลายคนคงได้เห็นภาพแล้วตัวเครื่องทรงเหลี่ยมแบบมุมแหลมที่ดูเหมือนจะแหวกอากาศได้แม้จอดนิ่ง รูปทรงทันสมัยราวกับหลุดออกมาจากภาพยนตร์ไซไฟ แต่ทั้งหมดนี้คือความจริง และนี่คือหนึ่งในเครื่องบินรบที่ทันสมัยที่สุดในโลก วันนี้เราจะมาเจาะลึกทั้งสมรรถนะ ความสามารถราคาและผลกระทบที่มันจะมีต่อประเทศไทยทั้งในด้านการป้องกันประเทศและยุทธศาสตร์ระยะยาว เริ่มจากสิ่งที่ทำให้ F35 พิเศษเครื่องบินรุ่นนี้สร้างโดยบริษัทล็อกฮีดมาตินเป็นเครื่องบินขับไล่ลำเดียวเครื่องยนต์เดียวทำงานได้ทุกสภาพอากาศและที่สำคัญคือเป็นเครื่องบินล่องหน จุดเด่นของมันไม่ใช่แค่ความเร็วและอาวุธ แต่คือความสามารถในการซ่อนตัวจากเรดาร์ของศัตรู พื้นที่สะท้อนเรดาร์ของมันเล็กมากจนเปรียบเทียบได้กับนกตัวเล็กๆ หมายความว่าในหลายๆ กรณีขณะที่ศัตรูเพิ่งเห็นสัญญาณบนเรดาร์ F35 อาจจะยิงขีปนาวุธไปแล้วสำหรับประเทศไทยนี่คือการเปลี่ยนสมดุลทางอากาศอย่างสิ้นเชิง เพราะเมื่อคุณมีเครื่องบินที่สามารถปฏิบัติการโดยไม่ถูกตรวจจับจนกระทั่งสายเกินไป ก็เท่ากับคุณมีตัวป้องปรามที่ทรงพลังมาก ด้านสมรรถนะ F35 Lightning II ทำความเร็วได้สูงสุดประมาณมัค 1.6 หรือราว 1,930 กิโลเมตรต่อชั่วโมง แม้ไม่ใช่เครื่องบินรบที่เร็วที่สุด แต่ความเร็วไม่ใช่ทุกอย่างจุดที่ทำให้มันน่ากลัวจริงๆ คือระบบรวมข้อมูลจากเซ็นเซอร์ขั้นสูง หมวกนักบินเองก็เป็นสุดยอดเทคโนโลยีทำให้นักบินมองทะลุตัวเครื่องบินได้ด้วยกล้องรอบลำ ลองนึกภาพว่าคุณบินที่ความเร็วพันกว่ากิโลเมตรต่อชั่วโมงแล้วสามารถมองลงไปเห็นพื้นด้านล่างได้ชัดเจน นี่คือความได้เปรียบในสนามรบที่ไม่มีเครื่องไหนทำได้เทียบเท่า ในด้านความคล่องตัว F35 ทำการบินพลิกหลบได้ดีมากด้วยระบบควบคุมการบินอิเล็กทรอนิกส์ขั้นสูง ถึงแม้จะไม่ได้หมุนตัวคมเท่าเครื่องรุ่นที่เน้นดวลกลางอากาศอย่าง F-16 หรือ Su-35 แต่มันถูกออกแบบมาให้ทำลายเป้าหมายก่อนที่จะเข้าสู่การดวลแบบเห็นตัวจริง และในมือของนักบินที่มีฝีมือมันก็ยังเอาตัวรอดในสถานการณ์ระยะประชิดได้สบาย โดยมีขีปนาวุธและระบบเล็งยิงที่เหนือชั้นช่วยเสริม อาวุธที่ติดตั้งได้มีหลากหลายทั้ง AIM-120 AMRAAM AIM-9X Sidewinder ระเบิดนำวิถี JDAM และอาวุธอัจฉริยะรุ่นล่าสุดภายในช่องเก็บอาวุธที่ช่วยรักษาความล่องหน และถ้าไม่เน้นล่องหนก็สามารถติดอาวุธเพิ่มภายนอกได้ เพื่อเพิ่มพลังโจมตี เรื่องราคานี่แหละที่คนพูดถึงเยอะ เดิมทีเครื่องรุ่นนี้ราคาสูงกว่า 150 ล้านดอลลาร์ต่อเครื่องแต่เมื่อผลิตมากขึ้นราคาลดลงปัจจุบัน F35A รุ่นขึ้นลงปกติที่ไทยจะได้รับอยู่ราว 80-90 ล้านดอลลาร์ต่อเครื่องหรือประมาณ 800 ถึง 3,100 ล้านบาท แต่ต้องจำไว้ว่านั่นคือราคาเฉพาะตัวเครื่อง ยังไม่รวมการฝึกนักบินอะไหล่อาวุธและระบบบำรุงรักษาระยะยาวซึ่งเมื่อรวมทั้งหมดแล้วการซื้อ 10 ลำอาจมีมูลค่าสูงถึง 1.2 ถึง 1.5 พันล้านดอลลาร์หรือราว 4-5 หมื่นล้านบาทการได้เครื่องบินรุ่นนี้ไม่ใช่แค่เรื่องซื้อมาแล้วจบ เพราะต้องมีการบำรุงรักษาที่ซับซ้อน เคลือบล่องหนต้องดูแลพิเศษซอฟต์แวร์ต้องอัปเดตตลอดเวลานักบินต้องผ่านการฝึกอย่างเข้มข้น และการใช้งานยังอยู่ภายใต้ข้อกำหนดของโครงการ F35 ที่สหรัฐควบคุมข้อดีอีกอย่างคือความสามารถทำงานร่วมกับชาติพันธมิตร หลายประเทศที่ใช้ F35 สามารถแชร์ข้อมูลการรบกันแบบเรียลไทม์ ถ้า F35 ของไทยตรวจเจอเครื่องบินไม่ทราบฝ่าย ข้อมูลก็สามารถส่งให้พันธมิตรทันที กลายเป็นระบบป้องกันทางอากาศที่ทำงานเป็นเครือข่าย แน่นอนว่าไม่มีอะไรสมบูรณ์แบบ F35 เคยมีปัญหาเรื่องต้นทุนบานปัญหาซอฟต์แวร์และเวลาซ่อมบำรุงที่ยาวนานกว่าเดิม ระยะปฏิบัติการก็ไม่ได้ไกลที่สุด ต้องพึ่งเติมเชื้อเพลิงกลางอากาศในบางภารกิจ แต่ข้อเสียเหล่านี้ก็ไม่ได้ลดความสำคัญของมันมากนัก จากการทดสอบจริงประเทศที่ใช้ F35 รายงานว่ามันสามารถเจาะพื้นที่ที่มีกำลังป้องกันแน่นหนาได้ และทำภารกิจโจมตีสำเร็จโดยความเสี่ยงต่ำ ในการฝึกจำลองมักชนะเครื่องรุ่นเก่าแบบขาดลอย อัตรายิงสอยคู่ต่อสู้อาจสูงถึง 20 ต่อ 1 ซึ่งสำหรับกองทัพอากาศไทย นั่นหมายถึงการได้เปรียบแบบมหาศาล ด้านการบังคับนักบินบอกว่ามันขับง่ายกว่าเครื่องรุ่นเก่ามาก ทำให้โฟกัสกับภารกิจได้เต็มที่ คอกพิทล้ำสมัยด้วยจอสัมผัสขนาดใหญ่และหมวกนักบินที่ทำให้รู้สึกเหมือนขับยานอวกาศมากกว่าเครื่องบินรบ ผลทางเศรษฐกิจเองก็มีบางครั้งการซื้อ F35 อาจทำให้ได้โอกาสร่วมงานกับอุตสาหกรรมป้องกันประเทศโลก แม้ไทยจะไม่ได้ผลิตชิ้นส่วนเอง แต่ก็อาจมีโอกาสซ่อมบำรุงหรือรับเทคโนโลยีบางส่วน ในเชิงยุทธศาสตร์การมี F35 คือการประกาศว่าประเทศพร้อมปกป้องน่านฟ้าด้วยเทคโนโลยีระดับสูง เพื่อนบ้านย่อมจับตาดูและอาจต้องทบทวนยุทโธปกรณ์ของตัวเอง ในมุมของคนรักเครื่องบินการได้เห็น F35 ในสีสันกองทัพไทยคงเป็นภาพที่น่าตื่นตา เสียงเครื่องยนต์ที่ดังกังวานการทะยานขึ้นอย่างนุ่มนวลแต่ทรงพลัง และการหายวับไปจากเรดาร์เหมือนผีเงา สรุปแล้ว F35 Lightning II สำหรับไทยคือมากกว่าการซื้อเครื่องบินรบ มันคือการลงทุนระยะยาวในความมั่นคง สมรรถนะอยู่ในระดับแนวหน้าเทคโนโลยีล้ำยุคราคาแม้สูงแต่ก็อาจคุ้มค่ากับความได้เปรียบทางยุทธศาสตร์ ไม่ว่าคุณจะมองว่าเป็นความจำเป็นหรือความฟุ่มเฟือย ก็ปฏิเสธไม่ได้ว่ามันจะเปลี่ยนโฉมหน้าการป้องกันน่านฟ้าของไทยไปอีกหลายสิบปี แล้วเจอกันในรีวิวต่อไปกับ Auto Review